สวัสดีค่ะ
เขาก็ ปีนเลยล่ะเนาะ
ขาปิ่นนะเป๊ะเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นเลขตัวเก่าพ่อก็บ่ให้แล้วเนาะไอ้
ครับ
เลข62ออกดูคักเด้ มันก็ แต่นี่มันก็บ่แน่เด้อมันจักสิออกอีกบ่จักเด้อนี่
<laughs>
ปี
มันจะอยู่คือเก่าอยู่บ่พ่อ
65นั่นมันออกกัน10 106มันออก 106 แล้วก็
ครับ เกือบเบิดปีบ่ครับ
มาออก106อีกเด้อล่ะงวดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันสิบ่เป็นจั่งซั้นบ่ เลข
FC มาใหม่เนาะค่ะเนาะ
มันสิบ่62อีก
ครับ <laughs>
บ่
ค่ะ
เกือบเต็มเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยว่ะ
ให้92เม็ดเดียวหอมเด้
แต่ว่างวดนี้
9229
มันคือกันกับงวดก่อนเลยแม่นอีหลี
ครับ
เป็นจะได้เงินนี่พ่อ
มันมา62บ่
ครับ
บัดนี้ หลักสิบ มันเป็น4เด้บัดนี้
อ๋อ
แล้วเพราะว่า มันมี47 48 42นี่
ครับ อืม
47 48 42
สี่ สี่เจ็ด 48 42ต่อสองสิยังอยู่
แม่น มัน4ระหว่าง42
ครับ
ระหว่าง42 47
ค่ะ
แต่ว่ามันสิเป็น สงสัยสิเป็นลางเด้
ครับ
เพราะว่า
อันชุดนี้บ่ครับ
แม่นหลัก
อืม
10หลัก4ล่ะกันแต่ว่าพ่อยังบ่แน่ใจว่าสิไปจับ
โอ้งัวสิเขียนหนังสือพุ่นน่ะ
มัน
<laughs>
สิจับได้อยู่
ค่ะ
มี
ตัวไหนพ่อ
44ก็ยังจับได้เลย
ค่ะ จับได้เลยแม่นบ่
แม่นแต่ว่าพ่อมั่นใจว่าหลัก10น่ะ4เลยล่ะ
งวดนี้
แต่ว่าข้างล่างนี่
จะเป็น
ค่ะ
เอาข้างล่างเลยเนี่ย
แต่พ่อมั่นใจว่าจะเป็นลาง
จะเน้นล่าง
แม่นหลัก
ครับ
จับ4เลยหลัก10อ่ะ
ครับ
ถือกุญแจไว้นะ
เอาจากชุดพ่อ
แต่ว่าบนนั่นพ่อมั่นใจว่าเป็น0หลัก 10น่ะ
อืมเดี๋ยวจับลางก่อนพ่อเพราะว่าลางแม่นอยู่
เออ แต่ว่าตัวนี้นี่ ตาม พ่อเบิ่งเนาะมัน ตัวไอ้3ตัวบนนี่
<laughs> ครับ
3ตัวบนนี่907เลยเด้
ครับ
07เลยเด้ เลข
บนบ่ครับ
แม่น
ครับ
แต่ว่า9กับ6นี่ก็ หันหัวไว้แน่
อาจจะตีลังกาครับ
หันหัวไว้แน่
ค่ะ
เท่านั้น ถ้า2ตัวก็คือ07น่ะ
ครับ907 607
นั่นแหละ
ครับอืมเข้าใจแล้วครับวันนี้
เอาเท่านั้นล่ะ
ครับ
มันบ่ต้องเอาหลายแต่มันสิเข้าก็เข้าคือเก่า
เอาเท่านั้นบ่ต้องเอาหลาย ถ้ามันเข้ามันสิเข้าคือเก่าติ
2 ตัวก็คือ 07ไปเลยนะ2ตัว
น้อยๆแคนๆนะครับเนาะ
เอาน้อยๆโลด บ่ต้องเอาหลาย
ปลาเก่าเมื่อกี้ลังกาพอเลยกันหน่อยเป็น 607พอแน่แล้วครับเด็กหกมันเดินดี
แม่น
ครับ
แต่ว่าตัวแน่มันก็คือ9
ครับ
แต่6ว่าสิเป็น9จั่งใดเป็น6ซุเที่ยเดะล่ะ
ครับ
<laughs> อย่ามาคือกันกับ29นี่แหล้ว
ค่ะ สามตัวนี้907บ่พ่อ
ครับ
สามตัว 907
แต่ว่าล่างนั่นเอา4 42กับ
42
42กับ47ไปซะ
42 47
ให้สองชุดบ่พ่อ
แม่น
อืม
แต่ว่ามันจับได้หลายตัวอยู่เดะ
ครับ
แต่ว่าพอให้มาหลัก4น่ะ
พ่ออุดมนะคะ
กับ4 7 2ชุดนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาหน่อยๆแกนๆนะพ่อ
เอาน้อยๆแขนโลด
ครับ เป็นไง FC โทรมาหาพ่ออยู่บ่พ่อ
ผมมาแต่ลาว
บ่ครับ
โอ้ <laughs>
บอกไป8338ว่างวดนึงน่ะ
ครับอืม
มันไปออกข้างหน้านี่
ครับ
83
830นี่บ่ครับ
83มา2002
มา
มันก็มามันมาดูบ่2 เนาะมันก็
2002บ่ครับ ครับ
มันมาได้ แต่ว่ามันไปออกข้างหน้า83 อะ
ครับ
งวดนี้มันก็สิมี8อีกแล้วก็ลาวก็ได้
บ่พ่อ
8118ไปจั่งซี้แหล้ว
อืมครับ เดี๋ยวค่อยฝาก
วันนี้บ่พ่อ
FC เนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
ผู้ใดมักไปเที่ยวลาวมื้อแลงได้พ่อทันบ่เนี่ย
นั่นแหล้ว กับ11ไปจั่งซั้นแหล้วมันมักอยากเบิ้ลหลายกัน
ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดทันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ
11ไปจั่งซั้นแหล้วบาดนี้
ครับ
อ๋อลาวบ่พ่อ
ลาว
เดี๋ยวเอาตำไทยให้ FC ก่อนนะคะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ
ตำไทยตัวนี้ล่ะตำไทย คันบ่แน่ใจนั่นไอ้ หลัก10น่ะ4เลยเพราะมั่นใจว่าเป็น4 เลย
ล่างพร้อม
อา
เน้นให้ล่างพร้อม
แม่น
ครับ
แต่ว่าบนน่ะหลัก10คือ0นั่นล่ะ
ครับ
เอา0เลย
แสดงว่าผู้ใดสายวิ่งสายรูดบนให้วิ่งศูนย์ได้เลย
แม่น
ครับ อืม
สายวิ่งสายลูดบ่พ่อ ตัวใดก็พ่อ
บนก็เอา0ล่ะเพราะว่ามันมาหลัก10เลยแล้ว
ครับ ล่างอะพ่อคิดว่าซี่มาต้องมาหลักสิบครับ
ล่างก็ 4 4นี่จับใส่44ก็ได้4 45 48 43นี่ได้เบิด
ครับ
อืมอิหยังก็ได้จับใส่สี่เลย
แม่น
แต่พ่อให้เน้นตัวใดจ้ะ
เน้นคู่หรือเน้นตัวเดียว
สี่ไหมถ้าแม่นจับคู่พ่อให้เน้นตัวใด
สองตัวนี่พอให้ พอกันเลย
อ๋อ
เพราะว่าจั่งว่าได้ให้ลงนี่
42กับ47นี่น้ำหนักพอกันเลย
แม่น
ครับ
ตัวที่เน้นก็คือ42กับ47บ่พ่อ
ครับ
พ่ออุดมมันแยกให้ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ล่างอย่างเดียว42กับ47นะครับสำหรับแนวทางบน เน้นๆคือ907นะครับคุณพ่อว่าให้กันไว้คือ607สำหรับแนวทาง2ตัวก็07เม็ดเดียวนะครับ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ1พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวให้เราเอาตัวเลขรัฐบาลไทยฝาก FC แล้วก่อน เดี๋ยวขอตำลาวจักหน่อยไปฝาก FC เมื่อแรกนะครับ ให้พ่อถือนะครับ แต่ว่าพ่องวดนี้พ่อมั่นใจมากนะครับ
นี้จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมวันที่
มั่นใจว่าพ่องวดนี้
1 พฤศจิกา
โอ้ยพ่อมั่นใจนี่แล้วนี่
ครับ
ยนพ.ศ.
07นี่แล้ว
ครับ
2567นะคะ
ตัวนี้นี่
มัน
ตัวหนึ่งพ่อสงสัยนั่น
ครับ
คือ43แต่ว่า FC จับเอาโลดเพราะว่าจับหลักสิบไปแล้วนะ
บ่พ่อเอาสิเพิ่มให้
ค่ะ
FC เลยครับพ่อไอ้นั่นอยู่ ระแวง43อยู่
บ่ <laughs> ระแวงอยู่
มาผมจะเพิ่มให้มา
ย้าน
ครับ
เพิ่มหนึ่งตัวคือ43นะคะ
มันไปนะ
เพิ่มไปเลยพ่อ
เออ
ตัว FC เป็นทางบอยอันนั้นพ่อก็บ่ได้ระแวงพร้อม เพราะว่าหลักสี่พอมั่นใจมาอยู่แล้ว
มันสิมี
หลักสิบ
ถ้าพ่อเนาะคันมันพ่อซื้อมันก็สิ
ครับ
42 43 47
ครับ
แล้วก็44เนี่ย
อืม
ตัวนี้มันเข้าไป
ขาเบิ้ลเขาจะมาเบิ้ล44
เออ
ครับ
มันมาแล้วย้านมันมาเบิ้ลซ้ำอีกนะ
ครับ
อย่ามันพลาดนะพ่อเนาะ
ครับ เพราะว่าไอ้ เลขเบิ้ลนี่มันมา ตัวส
ค่ะ
งวดก่อนก็44งวดปีนี้ก็00
ครับ
อืมเบิ่นมันมา
มันสอตัวสอมาเบิ้ลน่ะ
ก็ถือว่าบ่หลายตัวให้กันไว้เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
กันไว้ซื่อดอก กันไว้
เอาบัดนี้พ่อมั่นใจแล้วบัดนี้บ่ระแวงหยังแล้วให้ครบตามจำนวน
กันไว้ กันไว้
เอาสำหรับแนวทางรางเมื่อกี้พอให้มา2ชุดนะครับ
ถ้าหลักหน่วยกันบ่นี่ก็จับใส่ตัวอื่นได้ 4นี่
เพิ่ม ครับ ครับ เพิ่มเติมคือ43กับ44พอระแวงอยู่ก็เลยเขียนให้ทาง FC แคปหน้าจอไว้เลย
<laughs> ระแวงอยู่แต่ว่าเน้นๆก็คือนี่ล่ะ
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
47 42นี่ล่ะ
ครับ อ่ะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยเด้อครับเดี๋ยว1พฤศจิกายน 2567 นะครับ907 คือตัวเน้นสำหรับคนทุนน้อยนะครับ2ตัว07แนวทางบนนะครับ
เห็นบ่งวดมันออกกัน
สายวิ่ง ครับ
28แหม เพราะว่ามันสิมาอิหยังตัว งวดรุ่นมาน่ะ
ค่ะ
มันสิมาไอ้ หลักเก้าหรือหลักหยังเพราะว่ามันมาอีหลี
ครับ
ค่ะ
นี่งวดนึงมาหลักหกแล้ว
ครับ
แต่งวดนี้มันเป็น4บัดนี้
อืมครับ
แต่ว่าพ่อ
งวดนี้มาหลักสี่บ่พ่อ
ถ้ามันเป็นคือเก่าน่ะ มันมักจะเป็นเดะ
ครับ
ค่ะ
พ่อสิกล้าจับน่ะ พ่อสิกล้าให้ 4นี่
งวดนี้มั่นใจมาหลักสี่
หลัก10อะ
หลักสิบสี่มาหลักสิบ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ยพ่อ มันใจเป็นร้อยเด้อน่ะ
มั่นใจเป็น 100%
เออกับ0นี่
ครับอยากให้เกินร้อยไปเนาะพ่อเนาะ
เออ
<laughs> ฟันธงหลักสิบพร้อมเด้อ4ครับนะ พอจับให้เลย42 47 43 44นะครับ
อันนี้คือกัน บนนี่พ่อมั่นใจ0นี่ล่ะหลัก10
ครับ
ค่ะ
ก็ได้
ครับ พอจับให้907 707เม็ดเดียวนะครับ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวเลขของคุณพ่อได้เด้อวิ่งบน0นะครับวิ่งล่าง4นะครับ อ่ะก็ขอขอบคุณพ่อ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่ออุดมมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางก็
ขอขอบคุณคุณพ่ออุดมนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการ
งวดมัน งวดมัน 29นี่
ครับ
รับชมนะคะ
โอ้คักอยู่
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่ออุดม
เกือบแตกนะพ่อเนาะเม็ด
ก็มัน
หลายๆนะคะขอบคุณ
เดียวออก
กันตีลังกาไว้ไคอยู่เนาะ
FC นะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะ
สำหรับ FC นะครับ อยากไปเที่ยวฝั่งโขงกับคุณพ่อรอ
ให้ FC มันหมานเด้องวดนี้ใกล้
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ปีใหม่แล้วคิดว่ามันสิหมานอยู่นะ
ครับ
ค่ะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับตำไทยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรัฐบาล
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ